กราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับ นี่เป็นไงนะครับ พอดีมี FC ทักมาบอกพี่เหมือนปู่จ๋านมากเลยนะครับ จัดไปครับผมวันนี้แต่งตัวในสไตล์ปู่จ๋านนะครับ แต่เป็นปู่จ๋านในยุคเริ่มต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อละที่ค่อนข้างที่จะพอดีตัวมีสร้อยฮิปฮอปอันนึงนะครับ มีหมวกหน่อยนะกางเกงยังออกเป็นเดฟๆอยู่ อ้าวโอเคนะครับ วันนี้ผมว่างอยู่นะพอดีวันนี้ผมมีจับปลาแค่เจ้าเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าไอพี่โยนปลาหรือเปล่า มีคนใต้น้ำหรือเปล่า มีการผูกเอ็นหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น user ท่านใหม่ๆ ถ้าเป็นท่านเก่าเข้าใจกันอยู่นะครับ เพราะว่าในตำแหน่งที่เราตักปลา มันมีกล้องวงจรปิดอยู่ ไปดูกล้องวงจรปิดกัน อ่ะพอดีนะครับมี user ท่านใหม่ๆนะคอมเมนต์เข้ามาเรื่องเกี่ยวกับการตักปลาบอกว่าเมื่อกี้ก็มีการโยนปลามั่งละผูกเอ็นมั่งละนะมีคนอยู่ใต้น้ำมาเดี๋ยวผมจะบอกให้กระชังปลาผมนะครับมีกล้องวงจรปิดทุกจุด คุณเดินเข้ามาปุ๊บเจอเลยนี่ตัวที่หนึ่ง นี่ มา นี่พอมาถึงตำแหน่งที่เราตักปลากันนะครับก็มีนี่นะสวิงเนี่ยนี่กล้องตัวที่สองนะกล้องตัวเนี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะเห็นทุกขั้นตอนของการตักปลาแล้วก็จะมีแอดมินกับผมนะที่นี่มีแค่2คนนะครับส่วนตัวผมอยู่คนเดียวพอขยับมาฝั่งนี้นี่มีกล้องอีกตัวแล้วนะครับผมเลยบอกเลยว่ากระชังผมมีกล้องทุกจุดนะครับผมส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจ user ท่านใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมไป insert ให้นะพอดีถ้ามันเป็นกล้องวงจรปิดมันไม่มีเสียงมันไม่มีอรรถรสนะเวลาเราตักปลาเราได้พูดคุยกันด้วยเอ้าทีนี้เรามาตักปลากันดีกว่า เอ้ามาต่อกันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีคลิปที่มีปัญหามาตั้งแต่ตอนที่เราได้ปลากาตัวใหญ่แล้วนะครับปลากาตัวใหญ่ก็ด้านนี้ไอปลาตัวนั้นมันดังไม่ยอมดิ้นนะครับโอ้โหผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่ดิ้นเองนะแล้วก็มี ที่ใส่เสื้อแดงนะครับที่ตักได้ปลาขาวตัวนั้น5โลกว่านะก็มีคอมเมนต์บอกอุ้ยไม่ถึงหรอก2โลกว่านั้นเองนะครับคลิปเต็มเนี่ยนะครับก็มีอยู่นะคลิปเต็มก็ขายไปก็5โลกว่าแล้วก็ปลาอีกวันนึงก็ต่อเนื่องเลยปลาแรดนะครับไอตัวนี้ก็ดันพุ่งพรวดขึ้นมาคนก็หาว่าโยนปลาใส่อีกนะจริงๆผมมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับเดี๋ยวไป insert กล้องวงจรปิดให้ดูเดี๋ยวผมไปอธิบายข้างในมาทีนี้เรามาตักปลากัน นี่ของวันนี้ก่อนเลยนะล่อก่อนเลย
มีมาไหมอ่ะ
วันนี้ล่อเยอะๆไปเลย นะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีปลาหลายวันแล้วและอย่างหนึ่งนะครับปลาหมดเนี่ยนู่น โอ้ถ่ายไม่ได้ ปลาหมดเนี่ยมันมีประมาณ 30,000 กว่าตัวนะปลาทับทิมเนี่ยผมเลี้ยงอยู่คนเดียวนะครับมันไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายใครนะครับยิ่ง 2-3 วันที่แล้วผมจับปลาทีนึง3เจ้า4เจ้ามันยุ่งมากเลยนะครับผม นี่เอากินได้เต็มที่เลยนะพี่จะตักโชว์ FC นะสิ่งที่เราลุ้นกันคือ
อือหือ
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ แต่ดูสิ่งที่มา
ทันไหมเนี่ย
ไม่รู้ แล้วดูสิ่งที่มาดิ อุ้ยกระโดดแสดงว่ามีปลาใหญ่เปล่าปลาเล็กกระโดดหนีอ่ะ
ใช่
เอา
ด่วนเดี๋ยวจะไม่ทัน
จ้วงลึกๆจ้วงลึกๆ
น่าจะไม่ทันนะไปหมดแล้วมั้ง
เหรออาหารหมดก่อนใช่ไหม
ใช่
เอา อันนี้ถ่ายมุมกว้างให้ FC ดูนะคะอ้าวอุ้ย ใช่เลย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เหรอสวิงสั้นนะ
อุ้ยปลาอะไรวะ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาชะโด
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยชะโดเข้ากระชังทับทิม
ชะโดเข้ากระชังแล้ว
หลายตัว อุ้ยชะโดสองตัว
อุ้ย อุ้ย
ตายแล้ว
อุ้ยเฮีย
เอ้า
โอ้
ชะโดสองตัวเลยงานนี้แล้วคุณจะเอาออกไงอ่ะ
เข้ากระชังลูกปลาเราด้วยอ่ะ
ได้
โอ้ย
นี่จัดไปเด็ดๆชะโด
นี่ชะโดตัวใหญ่มากโอ้
สองตัวด้วย
สองตัวเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะปู่จาน
โอ้ โอ้
ตายแล้วชะโดสองตัว
เอาเลยเนี่ยเฮีย
เอา เราจะเอาออกยังไงล่ะอีกตัวนึงอ่ะ
ยังไงอะเฮีย
เอ้าวันนี้ชัดเจนนะครับผม ตักไปชะโดเลยโอ้ยอีกตัวนึงพุ่งเข้ากระชังลูกปลาไปด้วย
ต้องไปเอาออกแล้วเพราะว่าไล่กินลูกปลาด้วยใช่ไหม
เอาละโอ้โห
อ่ะงานเข้าแล้วตอนเนี้ย
แม่ผมว่าปู่จานไม่ร้องเพลงแล้วช่วงนี้ผมไม่แรปแล้วนะครับผมช่วงนี้ผมจะตักปลา
<laughs> โอ้ยชะโดมา
แล้วผมก็ไม่เคยได้ชะโดด้วย
ใช่ครั้งแรกเลยในการตักนะ ได้ชะโดมาโอ้โห
ทีเดียวสองตัวด้วยโอ้ว้าว
โอ้ย
ใหญ่อ้วนด้วย
อุ้ยใหญ่มาก เฮียต้องไปเอาในกระชังนั้นก่อนไล่กินลูกปลานะน่ะ
กินไม่ทันหรอกมั้ง
ไม่รู้ต้องไปทำก่อนลูกปลาเราเพิ่งลง
เอาลูกปลาลงได้3 วันยกอีกแล้ว
เออยกแล้ว
เอา
โอ้ แล้วดูตัว
โอ้โหทีเดียวสองตัวด้วยโอ้
โอ
้
ย
ตัวใหญ่เลยนะ
ใหญ่
เอ้า
ใหญ่แล้วอ้วนด้วย
จบนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่ามีคนโยนปลาหรือเปล่า ครับโยนปลาหรือเปล่ามีคนในน้ำนะครับพวกเม้นประเภทนี้ไม่เอานะครับผมเปลี่ยนจากการจับผิดมาเป็น FC กันครับผม
เขาเรียกว่าเปลี่ยนทัศนคติใหม่
อีกอย่างหนึ่ง
ให้กำลังใจกันดีกว่า
ผมไม่รู้จะตักไปโชว์ใครผมไม่ได้เรียกยอดไลค์นะผมตักให้ FC ผมดูโอ้โห FC
โอ้ ดูดิแล้วอ้วนด้วยนะ โอ้
ว้าว ชะโดเข้าทีเดียวสองตัว
แต่เราไม่สนใจปลาทับทิมแล้วเอ้ยเราไม่สนใจปลาตะเพียนแล้วเนี่ยดูตะเพียนไว้ก่อน
ตะเพียนไว้งั้นเลย เอาโอเคนะครับเดี๋ยวผม
ไปเอาชะโดข้างในนั้นก่อนเอาออกก่อน
เอา ชะโดออกก่อน
อุ้ยแล้วตัวข้างในใหญ่ด้วยนะที่กระโดดไปอ่
ใหญ่ พอกันมาคู่กันเลยโอ้โห
ะโอเค
เอามาต่อกันนะผมโอ้โหลูกปลาเพิ่งจะลงได้วันที่3โอ้โหต้องมายกกระชังนี่มาแล้วโอ้ย
มา นี่ตัวที่กระโดดข้ามโอ้ย
โอ้ โห นะมันจ้องจะโดดอยู่
โอ้ยเฮีย
ใหญ่มาก โอ้ใหญ่
อย่างกะปลาช่อนอเมซอนน่ะเนาะใหญ่จัดอะ
ใหญ่อ้วนอ่ะเดี๋ยวผมขอร้อยเหงือกก่อนนะผมไม่รู้เขาจับกันยังไงด้วยผมก็กลัว
ฟันมันแบบอันนี้มากเลยเนาะ
เพราะเราเองเราไม่ใช่คนหาปลาเราไม่เคยเห็นด้วยเนาะ
ใช่เราไม่เคยเห็นเลย
ครั้งแรกที่ตักได้ชะโด
โอ้
ไอ้ตัวแรกนะตัวที่โดดเข้ามากระชังลูกปลายังมีตรงโน้นอีกตัวหนึ่งเอ้าขอร้อยเหงือกก่อน เอามาต่อกันนะครับผมจัดการเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยร้อยเหงื่อกว่าจะลอยได้นะเฮียได้บาดแผลอุ้ย อู้
ทีเดียวจัดไปเน้นๆ
ใหญ่มากเฉลี่ยแล้วเฮียว่าตัวประมาณกี่โล
ขึ้นไปชั่งเลยดีกว่าไป
อ่ะขึ้นไปชั่งเลย
เอามาต่อกันนะครับผมนี่ขึ้นมาแล้วนะครับมาชั่งน้ำหนักดูด้วยนี่
กิโลตรงนี้
2 ตัวกิโลเนี่ย
อันนี้โล 8นะตะกร้า
ผมรู้สึกปวดแขน ตัวแรกกิโล
ตัวแรก6 โล
6 โลลบ 1.8 ก่อนดิ
6 โลลบ 1.8
4 โล 2ว่ะ
4 โล 2
ตัวแรก4 โล 2
ตัวแรก4 โล 2 ตัวที่สอง
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ตัวที่กระโดดเข้าไปในกระชังลูกปลา ตัวนี้
ถ้า6 โล 8ก็5 โล
ตัวนี้5 โล โอ
ไม่ตัวแรก5
้
โลตัวนี้
4 โล 2 4 โล
4 โลกว่า4 โล 2
2กับ5 โล
โอ้โหจัดไปเลย
โอ้ใหญ่ๆ
เอาโอเคนะครับผมจบประเด็นดราม่าเรื่องการโยนปลาเรื่องคนมุดน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมตักได้จริงๆตักได้แบบนี้แหละครับผม เอาโอเคขอถ่ายรูปหน่อยเท่ดี2 ตัวเบิ้ลเลย
เบิ้ลเลยเบิ้ลสอง
ชอบเบิ้ล เอามาต่อกันนะครับผมอีกนิดนึงนะ นี่ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาผูกไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมให้ไปถึงคนที่บอกว่าโยนปลาหน่อยอ้าวโอเค ขอบคุณมากครับผม